เมนูไข่ระเบิดทำง่ายๆเด็กๆชอบครับผม นี่ ไข่ระเบิดนะครับก็จะมีหลายสูตรด้วยกันบางสูตรที่ผมเคยเจอก็จะเป็นแบบเผ็ดๆคล้ายๆกะเพราก็มีแต่สูตรที่ผมชอบเนี่ยเป็นสูตรที่เด็กๆชอบก็คือจะเป็นสูตรแบบเปรี้ยวหวานเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยครับอันดับแรกมีหมูสับนะครับผมและก็ตัวหอมใหญ่หั่นสี่เหลี่ยมหั่นลูกเต๋ามะเขือเทศหั่นลูกเต๋าไข่ไก่ครับเครื่องปรุงวันนี้เราจะใช้ซอสมะเขือเทศนะครับอันนี้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยผมใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยคุณผู้ชมใช้น้ำตาลปกติก็ได้แล้วก็ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดง่ายๆแค่นี้เลยอาจจะมีน้ำซุปไว้เติมนิดนึง ตั้งกระทะครับผมใส่น้ำมันลงไปได้เลยเดี๋ยวเราจะมาทอดไข่ระเบิดก็จะเป็นเหมือนไข่ดาวเราจะทอดไข่ดาวกันก่อนแล้วก็มีซอสมาราดนะครับผม วันนี้ผมใช้กระทะขนาด30เซนติเมตรทรงลึกของ Happy Core ครับ ทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดแถมไม่มีสารพิษที่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ด้วยนะครับใส่น้ำมันลงไปเวลาจะทอดไข่ดาวเนี่ยกะง่ายๆให้น้ำมันสูงจากก้นกระทะประมาณ1เซนอันนี้ให้กล้องดูเนี่ย สูงขึ้นมาจากก้นกระทะประมาณ1เซนนะครับเพราะว่ากระทะจะเล็กจะใหญ่แล้วแต่ไม่สำคัญขอให้สูงขึ้นมา1เซนเราจะได้ไข่ที่ค่อนข้างมีความหนากำลังดีถ้าสูงเกินไปเยอะเกินไปน้ำมันท่วมก็อมน้ำมันถ้าน้อยเกินไปไข่ก็จะแบนๆแต่เพราะฉะนั้นสูงขึ้นมาจากก้นกระทะ1เซนแล้วก็ทอดไข่ดาวน้ำมันต้องร้อนจัดแต่ใช้ไฟปานกลางเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยเตรียมให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ นี่แล้วก็ อันนึงที่สำคัญในการทอดไข่ดาวให้สวยคือไม่ควรตอกไข่ใส่ลงไปเลยเพราะอาจจะทำให้แตกทำให้กระเด็นทำให้อะไรก็ตามตอกใส่ถ้วยก่อนแบบนี้ นี่ค่อยๆทอดทีละฟองตอกลงไปอย่างนี้ก่อนเลยง่ายๆอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันร้อนได้ที่เราก็นำลงไปทอด กระทะแบบนี้เตาบ้านคนปกติก็สามารถทอดไข่ดาวกรอบได้นะครับไม่จำเป็นต้องเตาไฮเตาฟู่นะอันดับแรกคือแค่รอให้มันร้อนได้ที่อย่าใจร้อนบางคนถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันร้อนได้ที่หรือยังเอาส้อมก็ได้ครับแตะไข่นิดนึงแล้วหยดลงไป เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันยังไม่ค่อยพองมันพองช้าเห็นไหมครับมันขึ้นช้า อันนี้คือใกล้ได้แล้วไหมเริ่มพองแล้ว แบบนี้เราก็รู้แล้วเราก็รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ลงไปได้เลย ตอนนี้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับตอนแรกผมใช้ไฟแรงเพื่อเร่งให้น้ำมันร้อนน้ำมันร้อนได้ที่แล้วผมเบาไฟลงหรือเป็นไฟกลางหรือไฟอ่อนเลยก็ได้นะครับเพราะว่ากระทะตัวนี้กระจายความร้อนดีมากคุณผู้ชมมาดูนิดนึงก่อนทอดผมใช้ไฟแค่นี้หลังจากกระทะร้อน หลังจากกระทะร้อนได้ที่แล้วผมปรับไฟเหลือเบาสุดครับแล้วมาดูกันว่าทอดไข่ดาวได้ฟูไหม นี่ครับ บอกได้เลยว่ากระทะตัวนี้ประหยัดไฟจริงๆ ถ้ามันร้อนได้ที่แล้วคราวนี้มันจะร้อนนานเลยคุณผู้ชมใช้ไฟอ่อนก็ทอดไข่ดาวได้ นี่ทอดต่ออีกฟองเลยฝั่งนี้ 3 ฟองได้ไหมดูสิ ฟองที่3ลงไปฝั่งนี้โอ้ฟองที่3แตกนิดนึงไม่เป็นไร นี่เป็นไง โอ้โห สบายสบายฟูฟ่อง เอาละ ให้ขอบขอบมันเกรียมเวลาเราดูไข่ดาวได้ที่เราอยู่ที่ขอบนี่เห็นไหมครับเห็นขอบไหม นี่อันนี้ขอบเริ่มเกรียมแล้วก็ใช้ได้แล้วเราก็เอาอันที่มันเกรียมเนี่ยออก อันนี้มาไปติดกันนะแยกนิดนึง นี่ ขอบเกรียมไข่ดาวยังไม่ต้องสุกนี่เรียบร้อย ขอบเกรียม ตรงกลางไม่ต้องสุกอย่าไปควักน้ำมันอย่าไปกลับอะไรมาเลยครับรอแค่ขอบมันเกรียมได้ที่ครับเอามาพักไว้ ก็ได้ไข่ยาวที่ตรงกลางเรียกว่ายังเป็นยางมะตูมอยู่อันนี้ก็เกรียมแล้วเห็นไหม ขอบเกรียมแล้วผมก็เอาขึ้น เหลืออันสุดท้ายที่เราเพิ่งลงเมื่อกี้เราก็รอให้มันเกรียมอีกสักนิดนึงอย่าไปควักน้ำมันแบบนี้นะครับควักน้ำมันแบบนี้มันจะทำให้อมน้ำมันได้เพราะว่าน้ำมันมันจะเข้าไปตามด้านบนหรือไข่เนี่ยทั้งที่ไข่เราแตกแล้วเราควักเข้าไปเนี่ยน้ำมันก็จะไปอยู่ข้างใน เราแค่ใจเย็นๆรอให้มันเกรียมถ้าใครกลัวไข่แดงจะสุกเกินไปก็เร่งไฟแรงๆเลยครับไอ้ขอบมันเกรียมเร็วๆไข่แดงก็จะได้ไม่สุกเกินไป เอาละเราได้ละไข่ดาว3ฟองง่ายๆปิดไฟครับเดี๋ยวผมขอเอาน้ำมันออกสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาผัดตัวซอสกัน เนี่ยแหละ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเยอะแล้วแค่เหลือติดกระทะแค่นี้พอแล้วครับผมใครชอบกระเทียมจะเพิ่มไปก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ใส่เลยเพราะว่าเวลาทำให้เด็กๆกินเนาะก็เนี่ยกระทะที่มีน้ำมันเล็กน้อยแค่นี้พอแล้วกระทะยังร้อนอยู่นะครับใส่หอมแดงกับมะเขือเทศลงไปผัดเลย ผัดแบบนี้เลยครับจะอร่อยเลยครับผมคุณผู้ชมให้มันรวนไปเลยให้หอมมันสุกให้มะเขือเทศมันสุกมันจะมีความหวานที่ได้จากมะเขือเทศจากหอมนะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูลงไปเลยครับ นี่ลงไปแบบนี้เลย วันนี้ผมจะพยายามแบบไม่ใช้น้ำมันเนาะเพราะว่าในไข่มันมีน้ำมันอยู่แล้วถ้าตัวซอสเราใช้น้ำมันไปอีกเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเนาะแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพเพราะว่ากระทะเราไม่ติดอยู่แล้วนะ เราก็จะผัดง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องมีน้ำมันแล้ว แค่เอาน้ำมันที่ติดติดกระทะอยู่จากทอดไข่พอแล้ว รวนไปเลยครับมันไม่ติดอยู่แล้วครับนี่แบบนี้ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ตัวน้ำซุปลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับตัวนี้ น้ำเปล่าผมใช้น้ำเปล่าคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวเราใส่ผงปรุงรสก็เป็นน้ำซุป ใส่ลงไปประมาณแบบพอขลุกขลิกครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยครับใช้แทนเครื่องปรุงอื่นๆได้เลยตัวนี้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดครับใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชาเต็มๆแบบนี้ แบบนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปใส่เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวหลักๆก็คือซอสมะเขือเทศ ตัดรสหวานนิดนึงนะครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วยอันนี้ก็ของแบรนด์เชฟบุ๊กเหมือนกันเป็นออร์แกนิกครับใส่นิดเดียวหล่อฮังก๊วยจะหวานกว่าน้ำตาลปกติอย่าใส่เยอะถ้าพี่น้ำใช้น้ำตาลทรายปกติพี่ใส่เต็มช้อนได้เลยนะเพราะว่าตัวไข่ระเบิดแบบนี้เด็กๆชอบก็จะมีรสออกหวานหน่อย นะครับแล้วก็ปรุงรสง่ายๆครับซอสมะเขือเทศเลยอันนี้เป็นรสชาติที่เด็กๆส่วนใหญ่ชอบแน่นอนซอสมะเขือเทศสัก 1-2 ช้อนโต๊ะไปเลยครับเป็นรสชาติหลักเลยนะครับแต่ระวังจะเค็มเกินไปแต่ว่าซอสมันจะออกมารสจัดอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวมันเอาไปราดกับไข่นะ โอเค แล้วก็ผัดเลยครับผัดให้สุกมันจะเหนียวของมันเองครับเพราะมันจะมีความเข้มข้นจากซอสนะครับเราไม่ต้องไปใส่แป้งไม่ต้องไปใส่อะไรเลยครับ อารมณ์เหมือนพวกสปาเกตตี้อะไรเงี้ยครับเด็กๆก็จะชอบเลยสูตรนี้นะ ใครจะเติมต้นหอมเติมอะไรก็ได้นะครับแต่พอดีสูตรที่ผมเคยกินมาก็จะประมาณนี้เลย นะครับทำให้เด็กๆแบบกินไข่ที่เป็นโปรตีนที่ดีแล้วก็ได้รสชาติที่แบบเด็กๆชอบเนี่ยผมจะบอกว่าเนี่ยเสร็จแล้วเราปิดไฟได้เลยปิดไฟเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวไข่มาจัดลงจานข้างหน้าตรงนี้ เราก็เอาไข่ที่ทอดไว้แล้วเนี่ยสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็มาวางลงในจานได้เลย น่ากินจัง ง่ายๆแบบนี้3ฟอง นะครับจะเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้ซอสจะรสชาติจัดนิดนึงเวลาราดลงไปบนไข่แล้วก็จะพอดี ได้แล้วครับอ่ะมาดูแคบๆเลยเราราดลงไปที่ไข่ ว้าน่ากินนะ นี่แหละไข่ระเบิดสไตล์ของผม กินมาตอนเด็กๆโอ้โหเมนูนี้ ถ้าเป็นเด็กๆเจอนี่ข้าวหมดจาน เพราะว่าตัวซอสมันเหมือนพวกซอสสปาเกตตี้ไง นี่ครับ อาจจะซอยต้นหอมผักชีอะไรโรยแล้วแต่ชอบได้เลยนะถ้าเป็นผู้ใหญ่ชอบก็อาจจะเหยาะพริกไทยก็ได้แต่ถ้าเป็นเด็กๆเขาไม่ค่อยกินพริกไทยอ่ะก่อนไปมาดูนิดนึง นี่ครับกระทะแฮปปี้คอเป็นไงคุณผู้ชม เหนียวเหนียวไม่มีติดเลยนะอ่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวไข่ระเบิดเมนูขวัญใจเด็กๆครับเสร็จแล้วครับเมนูไข่ระเบิดบอกได้เลยว่าลูกๆคุณชอบแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆที่ผมใช้นะครับผมสามารถทักมาสอบถามได้นะครับหรือว่าแอดไปที่ Line แอดนะครับเชฟบุ๊กมีตัวแอดนำหน้าแล้วก็เชฟบุ๊กภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ 0839988365 ครับ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน
นี่คือกระทะ Happy Core จากประเทศเกาหลีครับผมเป็นคนทำการทดสอบกระทะด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าไม่มีการใช้น้ำมันในทุกการทดสอบนะครับอันนี้การทดสอบแรกเราทดสอบด้วยคาราเมลครับเราใส่ลงไปนะครับผมจะเห็นว่ากระทะร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับและก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับต้องบอกว่าลื่นมากนะครับสามารถไหลได้แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเทคโนโลยีผิวเคลือบที่เป็นไทเทเนียมนะครับตัวผิวน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นตาข่ายนะครับเป็นผิวตาข่ายที่ลดการติด หรือจะลองทดสอบด้วยซอสที่เรียกว่าเหนียวมากๆอย่างน้ำมันหอยนะครับปกติน้ำมันหอยนี่เป็นอะไรที่ติดกระทะมากๆไม่มีการใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับและที่เราบอกว่ากระทะปลอดภัยเพราะว่าไทเทเนียมนั้นไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับผมหรือจะทดสอบด้วยซอสเย็นตาโฟแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไหลลื่นไม่มีติดเลยนะครับอันนี้ภาพจะชัดเจนมากทุกครั้งผมทดสอบด้วยตัวเองและไม่ได้ใช้น้ำมัน
อันนี้ครับเราลองให้ซอสนั้นไหม้ในกระทะจะบอกว่าก่อนที่ทำซอสไหม้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนกันล้างออกง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องแช่ไม่ต้องขัดแค่เอาน้ำฉีดครับซอสเหนียวๆก็หลุดออกไปเลยครับและดูผิวกระทะไม่เสียหายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไหม้นะครับผมต่อมาเราทำไข่เจียวครับวันนี้ผมทำด้วยกันถึง3ฟองนะครับไข่เจียวแน่นๆเลยครับจัดลงไปเลยครับและก่อนที่จะทอดเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเช่นกันนะครับและกระทะใบนี้นะครับสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอินฟราเรดเตา induction หรือว่าเตา hot plate อะไรก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับผมจะเป็นเตาที่ไฟแรงก็สามารถทนความร้อนได้สูงเช่นกันครับเรียบร้อยไข่เจียวไม่มีติดครับต่อมาปราบเซียนครับทดสอบด้วยไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ลงไปเนี่ยดูเหมือนจะติดกระทะเลยเพราะว่าไม่มีน้ำมันอยู่เลยแต่เมื่อกระทะร้อนได้ที่ตัวผิวตาข่ายที่เป็นเทคโนโลยีใหม่จะเริ่มทำงานแล้วครับและทำให้ไข่นั้นหลุดล่อนแบบนี้ได้เลยครับจะเห็นเลยนะครับว่าหลุดออกมาเลยล่อนเลย3ฟองสบายๆไม่ต้องใส่น้ำมันครับ ต่อมาทดสอบด้วยปลาแซลมอนครับเราลองย่างปลาแซลมอนโดยที่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยแล้วเอาด้านที่เป็นเนื้อลงไปก่อนเพราะปกติด้านที่เป็นเนื้อจะติดง่ายกว่าด้านที่เป็นหนังนะครับเราเอาด้านเนื้อลงเพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าย่างปลาก็ไม่ติดพอกลับด้านขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ดูความเกรียมนะครับผมเห็นไหม ความเกรียมของเนื้อปลาก็จะดูได้เลยครับว่ามันกระจายความร้อนได้ดีมากย่างสเต็กนี่ดีมากๆนะครับใบนี้นะต้องบอกว่าเรียบร้อยต่อมาเราลองมาทอดปลาแบบที่คนไทยนิยมกันก็คือทอดปลาทั้งตัว1ใช้ความร้อนสูงใช้น้ำมันท่วมๆกระทะเราไม่เป็นอันตรายแน่นอนเพราะว่าได้รับมาตรฐาน ISO นะครับได้รับมาตรฐานมอก.ไทยแลนด์นะครับผมตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับตรวจสอบสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมก็ไม่มีนะครับผมต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆนะครับเรามีข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดนะครับผมสามารถขอจากทีมงานได้ถ้าใครสนใจนะครับผมอันนี้เราทอดจนเกรียมเหลืองสวยแบบนี้เลยครับไม่มีติดเลยเห็นไหมครับผมไม่มีหนังหลุดแม้แต่นิดเดียวต่อมาเราลองทดสอบด้วยการทำอาหารที่ใช้ความร้อนสูงอย่างผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งปกติเขาบอกว่าเตาบ้านทำไม่ได้กระทะ non-stick ทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นกระทะ Happy Core ทำได้ครับเพราะว่ากระทะใบนี้เคลือบกราฟีนนะครับเป็นวัสดุที่ช่วยนำความร้อนได้ดีทำให้กระทะที่ใช้ในบ้านเนี่ยสามารถนำความร้อนได้สูงเหมือนกระทะตามร้านอาหารตามสั่งเลยครับและใช้เตาแก๊สธรรมดาก็สามารถทำไฟลุกอุณหภูมิสูงแบบนี้ได้ทำให้ผัดผักบุ้งนั้นออกมาสีสวยน่ารับประทานครับดูได้เลยว่าผัดผักบุ้งของเราไม่มีสีดำสีคล้ำเลยนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นกระทะที่ทั้งปลอดภัยใช้งานสะดวกนะครับทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับผมกระทะเชฟบุ๊คทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดและไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับ
ถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถแอด Line แอดเชฟบุ๊คได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้ที่ 0839988365 ครับ